สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ เช้านี้นะครับพบกับลุงผอนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ พบกับลุงผอเช้านี้นะครับ ลุงผออยู่ บริเวณลานบ้านนะครับ ของลุงผอนะครับ แต่ว่าเป็นโซนที่ลุงใช้ปลูกผักผลไม้นะครับ วันนี้นะครับมีลุงผอมีตัวอย่างนะครับ หรือว่ารูปแบบนะครับ การปลูกผักผลไม้ นะครับ ในภาชนะชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งเหมาะนะครับกับชุมชนเมืองนะครับ บ้านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ไม่สะดวกไม่เหมาะสมนะครับ กับการปลูกผักผลไม้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับลุงก็มีตัวอย่างนะครับ รูปแบบที่เราสามารถนะครับไป นำไปประยุกต์นะครับ แล้วก็ปรับใช้นะครับ ในครอบครัวนะครับ ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ โซนแรกนะครับที่ลุงผอนำเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมก็คือ นะครับ การปลูกผักนะครับในชั้น นะครับ วันนี้ลุงมีชั้นเหล็กนะครับ4ชั้นนะครับ เป็นการปลูกผักแนวตั้งนะครับ ซึ่งลุงเรียกมันว่าการปลูกผักแบบคอนโด นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าการปลูกผักแบบนี้ครับ ชั้นล่างสุดนะครับ ลุงผอยังไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะครับ แต่ว่าชั้นที่2นะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นผักสลัดนะครับ แล้วก็ส่วนหน้านะครับ ลุงก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักกาดกวางตุ้งมาเพาะไว้ชั้นที่3นะครับ ลุงก็นำนะครับ ต้นกล้านะครับ ผักสลัดที่ลุงเพาะไว้นะครับนำมาปลูกไว้นะครับ ก็กำลังเริ่มนะครับ เจริญเติบโต ส่วนชั้นบนสุดนะครับ ลุงก็นำเมล็ดคะน้านะครับ เมล็ดคะน้านะครับ มา เพาะไว้ นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ รูปแบบการปลูกผัก นะครับ ที่เหมาะกับ ครอบครัวที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ เช่น บ้านจัดสรรเป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ลุงผอจะพามาดูนะครับ นี่ลุงผอก็นะครับนำกระถางนำเข่งนะครับ มา เพาะนะครับ ผักสวนครัว นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ ลุงก็นำนะครับ กระถางนะครับ นำกระมังพลาสติกนะครับ มาปลูกตะไคร้ก็ให้ผล นะครับ เจริญงอกงามดี นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ ลุงก็นำเข่งนะครับ เข่งพลาสติก นะครับ มาปลูกต้นฝรั่งนะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์นะครับ หงเปาสือนะครับ ฝรั่งไส้แดง ก็ นะครับ เริ่มติดดอกนะครับเริ่มแตกใบใหม่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ เหมาะแล้วก็สะดวกนะครับสำหรับคนเมืองนะครับมีพื้นที่จำกัด การปลูกผักนะครับด้วยการใส่ภาชนะชิ้นต่างๆแบบนี้ครับมันก็ง่ายนะครับสะดวกต่อการเตรียมดินนะครับการกำจัดวัชพืชนะครับ ก็ทำได้ง่ายนะครับ เป็นโซนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีก ฝรั่งนะครับ พันธุ์กิมจูอีกต้นหนึ่งนะครับก็แตกยอดนะครับ แตกดอกแล้วก็เริ่มติด ผลนะครับลุงผอ.ก็ลองทดลองนะครับเอาไว้สักหนึ่งผลที่ครับเนื่องจากว่าต้นยังเล็กอยู่ ต้นนี้นะครับยิ่ง <laughs> ลุงนำมาปลูกนะครับในเข่งขนาดเล็กเลยนะครับก็เป็นฝรั่งอีกพันหนึ่งนะครับแป้นสีทอง ก็แตกยอดนะครับแตกดอกแล้วก็ติดผลแล้วนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับคลิปตัวอย่างการปลูกผักผลไม้นะครับของคนเมือง นะครับ ลุงนะครับเลือกใช้วิธีการปลูกผักในภาชนะชนิดต่างๆเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าบริเวณบ้านลานบ้านของลุงนะครับจะเต็มไปด้วย หินนะครับหิน นะครับไม่เหมาะนะครับที่จะปลูกผักนะครับลงไปบนพื้นดินเลยนะครับ ลุงจึงต้องเลือกนะครับจัดหานะครับภาชนะชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระถางเข่งนะครับ ตะกร้ากระมังนะครับ ก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับในการปลูกผักผลไม้ได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ลุงภูมิใจนำเสนอ นะครับโซนนี้นะครับของบ้านลุงลุงก็ จัดนะครับเป็นมุมพักผ่อนของลุงด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้ ต้นไม้นะครับงอกงามขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับลุงก็จะได้อัปเดตนะครับว่าเราสามารถนะครับนำผักผลไม้นะครับมาปลูกในเข่งในตะกร้านะครับแล้วก็สามารถนะครับจัดเป็น มุมพักผ่อนนะครับ สวยๆให้เราได้ มานั่งนะครับ ชมนะครับการเจริญงอกงามของต้นไม้ใบหญ้า นะครับเช้านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอ.ภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็เป็นโซนนะครับบริเวณลานบ้านของลุงผอ.โซนนี้ก็จะเต็มไปด้วยผักผลไม้นะครับ ไกลๆด้านนู้นนะครับก็ลุงผอ.ก็นำมะนาวนะครับมาปลูกในวงซีเมนต์ นะครับโน่นครับศาลานะครับเอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนกลางวัน นะครับก็พบกันวันนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอาไว้พบกับคลิปตอนต่อไปของลุงนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจลุงผอ.นะครับแล้วพบกับ ลุงผอ.นะครับในตอนหน้านะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ